สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้า มาเลาะไปนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะอยู่ตลาด ไอ้อำเภอบ้านแท่นเด้อจ้าจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้เป็นเช้าวันที่สี่ ของเดือนไอ้พฤษภาคมจ้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลา ปลาสวยงาม ตัวน้อยตัวใหญ่มีหมดเด้อจ้าพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่มีหมด ตัวละหันหันตัวน้อยๆตัวละห้าบาทจ้า
เรายังเอาเดี๋ยวแม่ออกมายังมาเอาแม่พามาเอา
คนก็เริ่มออกมาหลายแล้วเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันสิเป็นเวลาสี่โมง คนเริ่มออกมาหลายแล้ว ร้านนี้เพิ่นสิสิขายถุงเท้าเด้อจ้าคนสิแน่นตึบหนาตึบเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าจักหน่อยเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นก็เปิดโรงเรียนแล้วเนาะจ้าเนาะเขาเจ้าก็สิมาซื้อถุงทองถุงเท้าเตรียมให้ลูกให้หลานเพิ่นจ้า คนหุ่มซึบลืบจ้า เขาเจ้าก็ ไอ้เตรียมมาซื้ออั่นถุงถอกถุงเท้านักเรียนรองถอกรองเท้าเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าลูกหลานเพิ่นสิเปิดโรงเรียนแล้วเนาะ ปรากฏว่ามื้อนี้ถุงเท้า เพิ่นสิขายดีเด้อจ้าพี่น้องกับเกิบนักเรียน รองเท้านักเรียนของเด็กน้อยเฮานั่นล่ะจ้าเพิ่นสิขายดี หันนาช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ สิเป็นถุงเท้าเป็นรองเท้าเด้อจ้าพี่น้องตามตลาดนัดไอ้ เฮานี่สิขายดีจ้าขายดีมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าไอ้เด็กน้อยเพิ่นใกล้สิเปิดเทอมเนาะพ่อแม่เพิ่นก็ซื้อเตรียมไว้ให้จ้าพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นข้าวปาด ขนมหวาน ข้าวปาดแม่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเล่าขนมบักตัน เพิ่นละสิขายก้อนละห้าบาทได้อจ้าพี่น้องหันข้าวปาด บักถั่วแปบก็มี เป็นตาแซ่บ อันนี้เป็นข้าวเม่าข้าวเม่าทรงเครื่องจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่เล่าแซ่บจ้าพี่น้อง พาพี่น้องรอชมบรรยากาศตามตลาดนัดเช้าคือเก่าเด้อจ้า
ไปยิงหลังคาหัวไหล ดีใช่ปะ เมื่อเดี๋ยวคืนละร้อย กว้างบ่ กว้างกว้าง ไปอยู่แต่
ฝ้อยฝ้อยไม้กวาด
ห้าสิบกว่าดีครับ
ด้ามละห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องไม้กวาด
สองมือต้นต้นเลย
เป็นแบบแนวกอแล้วก็มีใส่แล้วกอปรับก็มีจ้านี่ นี่เป็นแบบแนวกอก็มีเป็นแบบสั้นไว้ก็มี
เบิ่งนึงดึง
เฮากวาดแล้วเฮาก็กอไว้ปั๊บเลยจ้าพี่น้องมันจังบ่บ่เครื่องเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นหอย หอยแมงภู่หอยแครงเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่จุดไผจุดมันคือเก่าจ้า มีเจ้าเดียวมีเจ้าเดียวอยู่ตลาด นัดเสาร์อำเภอบ้านแทนนะจ้าพี่น้องมีเจ้านี่เจ้าเดียวนั่นล่ะ เพราะว่า หอยเพิ่นสดจ้าพี่น้องเพิ่นเลยอยู่ได้โดนจ้าเจ้านี่เพิ่นเอามาสด ทุกมื้อ เข้ามาในซอยนี่ก็ บ่ปานใดจ้ามื้อนี้บ่ปานใดคือกันคนก็บ่มีคือกันจ้ามื้อนี้พี่น้อง คนบ่หลายปานใด มิดจีรีเงียบคักแล้วจ้าเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแปดสิห้าโมงกว่าแล้ว จักหน่อยคนก็หมดจ้าตลาดบ้านแทน คันคนหมดนี่ก็ คือหมดจัดปาดเลยเด้อจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าบ้านแทนเฮานี่เพิ่นสิหมดช่วงประมาณ ห้าโมงกว่าๆแหน่จ้าหันหันหมดก็คือคือหมดเลย คนออกมาจับจ่ายซื้อของจ้าเพราะว่าเขาเจ้าย่างแต่เช้า อันนี้เป็นร้านขายเกิบแล้วจ้าพี่น้องขายเกิบขายรองเท้ามื้อนี้ก็มีจี้ลี่จ้ามื้อนี้บ่มีคนปานใดแม่ค้า ตลาดบ้านแทนเฮานี่ คนไหนบ่มีจ้ามื้อวานอยู่อำเภอภูเวียงมีอยู่ตลาดตลาดบ้านแทนนัดเช้าเฮานี่บ่มีคนเลยมื้อนี้ ร้านรองเท้าร้านเกิบนี่สิเฮี้ยงกันสามร้านเลยเลยจ้าพี่น้องติดกันสามร้านเลย ก็เจ้าขายไกลกันบ่เป็นหยังจ้า ลูกค้าไผลูกค้ามันจ้าพี่น้องบ่มีการว่าให้กันถึงสิใกล้กันติดกันก็ซ้ำจ้าเขาเจ้าก็ขายไผขายมัน รองเท้าหรือว่า เกิบนี่แหละจ้าพี่น้องคู่ละห้าสิบบาทเท่านั้นเริ่มต้นราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเกิบ บรรยากาศนะชาวบ้านแทนเฮาก็สิประมาณนี้นะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า คลิปหน้าเฮาก็ไปลุ้นนำกันใหม่เนาะจ้าเนาะ จ้าแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอตัวกันนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า